เราไม่ทิ้งกัน เตรียมยุติการโอนเงิน เผย มีคนที่ยังไม่ได้เงินอีกกว่า 56,000 คน ให้รีบทำสิ่งนี้เพื่อรับเงิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โครงการเราไม่ทิ้งกันก็เป็นมาตรการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ ที่มีประชาชนสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเลยนะคะสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่แจกเงินจำนวน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน รวมเป็นเงิน 15,000 บาท เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2563 นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า ตามที่เคยแถลงข่าวไปแล้วว่า กระทรวงการคลังได้ดำเนินมาตรการเยียวยา www.raomaithingkan.com เสร็จสิ้นแล้ว และมีผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาทั้งหมด 15.3 ล้านคน แต่ก็คงเหลือมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาบางส่วน ที่ทางกระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินให้ได้ เนื่องจากเกิดปัญหาเกี่ยวกับบัญชีรับเงิน เช่นยังไม่มีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน หรือบัญชีถูกปิดเป็นต้นนะคะ กระทรวงการคลังยังคงพยายามโอนเงินซ้ำอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์จนถึงปัจจุบัน โดยคงเหลือผู้ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จจำนวนประมาณ 56,000 คน ซึ่งกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินซ้ำต่อเนื่อง จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 เท่านั้น เพื่อให้สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ดังนั้นสำหรับผู้มีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงิน ขอให้ตรวจสอบว่าท่านอยู่ในกลุ่มผู้มีสิทธิ์ที่กระทรวงการคลังโอนเงินไม่สำเร็จหรือไม่ โดยตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingkan.com ปุ่มสีเขียวเข้ม คำว่าผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ทั้งนี้หากท่านอยู่ในกลุ่มดังกล่าว หรือท่านได้รับข้อความ SMS แจ้งว่าเป็นผู้มีสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จ ให้รีบดำเนินการดังนี้ ก็ให้รีบไปติดต่อธนาคารใดก็ได้ ที่ท่านมีบัญชีอยู่ และดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนโดยเร็ว ก่อนวันที่ 28 กันยายน 2563 เพื่อให้สามารถรับเงินโอนจากกระทรวงการคลังได้ทัน ภายในวันที่ 30 กันยายน 2563 นอกจากนี้ก็ได้ย้ำเพิ่มเติมว่า หลังจากวันที่ 30 กันยายน 2563 กระทรวงการคลังจะพิจารณาปิดโครงการ และยุติการโอนเงิน จึงขอให้ผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ เร่งดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนโดยเร็วที่สุด สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ